จิ๊บ ปกฉัตร เล่าวินาทีหนีเอาตัวรอดจากเหตุระทึกกลางห้างดัง จากเหตุการณ์กราดยิงกลางห้างดัง ซึ่งนักแสดงสาวจิ๊บ ปกฉัตรอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย โดยเธอได้โพสต์คลิปวิดีโอวินาทีที่ตนเองวิ่งหนีออกจากที่เกิดเหตุ และเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า เกิดเหตุที่ชั้น G ของห้าง และตนก็เห็นคนวิ่งทุกชั้น จนทำให้เอะใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จนได้ยินเสียงปืนดังขึ้น และตนกับเพื่อนจึงรีบออกจากห้างดังทันที หลังจากที่จิ๊บและเพื่อนๆเดินออกจากลิฟต์ก็เจอคนกำลังวิ่งหนีลงไปทางบันไดหนีไฟ ตนและเพื่อนๆจึงวิ่งตามคนอื่นลงไป เพื่อจะออกไปยังลานจอดรถ ตอนนี้ตนและเพื่อนๆปลอดภัยดีแล้ว พร้อมทั้งเป็นห่วงคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เพราะต่างคนก็ต่างหนีเอาตัวรอด